ก็สวัสดีตอนเที่ยงๆครับผม ก็อยู่กับช่องอะตอม ออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะเดินทางไปจังหวัดสมุทรสาครนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่วันที่แปดพฤษภานะครับ ก็เป็นเวลาเที่ยง ก็จะไปเดินทางไป มหาชัยนะครับ ก็เป็น ของเป็น ชีสนะครับทุกคน แช่แข็งแปดสิบห้าลังนะครับ น้ำหนักหนึ่งตันหน่อยๆ ก็ตอนนี้อยู่ตลาดบุรพาบางปะกงนะครับ ก็ผมไปรับของมาแล้วที่ บริษัทไทโยโกลีนะครับห้องเย็น ก็เข้ารับตอน สิบเอ็ดโมงก็ได้ปล่อย สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านะครับ ก็รอสี่สิบกว่านาทีครับทุกคน ก็ชั่งน้ำหนักล็อกซีลเรียบร้อยครับผม น่าจะต้องด่วนไปนะทุกคน เพราะว่าของเป็น อ่าของเป็นของแช่แข็งแล้วมาใส่ตู้ทึบวันนี้ก็อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ สามสิบกว่าองศา เดี๋ยวด่วนไปแป๊บเดียวครับผม ก็น่าจะถึงลูกค้าไม่เกินบ่ายสองครับผม เดี๋ยวไปดูเส้นทางกันก่อนว่าจะไปเส้นไหนดีนะครับ ชื่อห้องเย็นที่จะไปเป็นท่ามหาชัยห้องเย็นนะครับ ปลายทางไม่รู้ว่าเป็นห้องเย็นหรือว่าเป็นท่านะครับ แต่ว่าต้นทางเป็นห้องเย็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ที่ผมไปรับมา ก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ คำว่าด่วนของเราไม่จำเป็นต้องขับเร็วนะครับ ก็ขึ้นทางด่วนเอานะครับ ข้ามไปแป๊บเดียว ห้าสิบห้าบาท เดี๋ยวดูก่อนครับผมว่าผมจะไปขึ้นเฉลิมหรือว่ากาญจนา ใจก็จะขึ้นเฉลิม เพราะว่าเฉลิมรถไม่ติดกาญจนาเหมือน จี พี เอส อัปเดตมาว่า มีรถติดที่หน้าด่านบางขุนเทียน แล้วก็ติดช่วง ด่านเมกาบางนาไปหาด่านเทพารักษ์นะครับ กาญจนาหมายเลขเก้า มุ่งหน้าพระรามสอง แต่ว่าเราถ้าเราไปขึ้นเฉลิมปั๊บเราไปขึ้นตรงตรงบางนา แล้วก็จะไปลงตรงพระรามสอง ก็วิ่งพระรามสองยาวๆ ก็จะเร็วกว่านะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาเปิดให้วิ่งหรือยังนะครับทุกคน ผมขึ้นไปรอบนึงให้ลงตรงเอ่อก่อน ถึงสุขสวัสดิ์รถติดดีครับ น่าจะประมาณเดือนหนึ่งแล้วแหละ ตอนนี้ก็น่าจะวิ่งได้ปกติแล้ว ก็ออกบางนาตราดครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเราไปกลับรถตรง เจเทค นะครับ กลับรถเข้าบางนาตราดขาเข้า มุ่งหน้าบางนายาวๆครับผม ก็ตอนนี้ผมขึ้นทางด่วนเฉลิมมหานครมาแล้วครับผม ก็เป็นเวลา บ่ายโมงครับผม ก็ตาม จี พี เอส บอกว่าจะถึงประมาณบ่ายโมงสี่สิบ ก็ตีเผื่อไปประมาณบ่ายสองครับผม หรือว่าสิบสี่นาฬิกา เผื่อรถติดนะครับ ผมต้องไปแวะเติมน้ำมันอีกครับผม น้ำมันน่าจะไม่ถึง เติมอีกสักห้าร้อยนะครับ ก็จะวิ่งเฉลิมมหานคร ไปลงพระรามสองนะครับทุกคน ก็ประหยัดเวลาลงไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ด่วนกับไม่ด่วน ถ้าไม่ด่วนจะถึงประมาณบ่ายสองหน่อยๆนะครับ ด่วนก็ถึงประมาณบ่ายสอง กลมๆประมาณนี้นะครับ ก็ออกเดินทางมาแล้ว เกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ ออกขวาครับผม รถติดแล้ว ตอนนี้ก็รถชะลอตัวเหมือนเดิมนะทุกคน รถมันเยอะนะครับ รถมันเยอะ รถมันหลาย ผมจะมีงานกลับไหมเนาะไปฝั่งมหาชัย เพราะว่าจากมหาชัยมาบางปะกง โอ้ เกือบเกือบเหยียดร้อยยี่สิบโลนะครับ ก็งานนี้รับตรงหน้าหมู่บ้านผมเลยนะครับ ไทโยโกเล เป็นโกดังห้องเย็นอยู่ตรงข้ามกับบ้านเลย ก็ไม่ได้ตีเปล่าไปรับไกลครับผม ก็คือออกบางนาตราดมาก็กลับรถไปบางนาตราดขาออกนะครับ ก็โรงงานอยู่ซ้ายมือเลย หวานเจี๊ยบรับใกล้ๆ รถติดติล่าบ้านนี้ จังบอบวกหานาที ก็ขยับตามตูดกันไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตรงพระรามสองครับทุกคน ขอออกจากมองนีไปก่อน รถหลายครับผม ก็ตอนนี้กำลังจะลงถนนพระรามสองนะครับทุกคน ก็วิ่งเฉลิมมหานครมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เบี่ยงซ้ายตามป้ายดาวคะนองพระรามสองนะครับ ก็วิ่งโต้งมาเรื่อยๆ ก็จะลงถนนพระรามสองมุ่งหน้าสมุทรสาครนะครับ ก็ตาม จี พี เอส บอกว่า ยี่สิบหก นาทีกับ ยี่สิบเก้า กิโลเมตรนะครับ ก็จะลงตรงพระรามสอง ช่วงเบี่ยงซ้ายออกจากถนนสุขสวัสดิ์พอดีนะครับ ทีนี้ก็โต้งยาวๆเลยจนกว่าจะถึงมหาชัยนะครับ ก็วันนี้งานโกดังมีดอนเมืองเที่ยวเดียวนะครับแต่ว่าพี่อาทิตย์ไปวิ่งแล้ว วิ่งเสร็จแล้ว วันนี้ก็มาหางานจ็อบพิเศษวิ่งนะครับ ดีกว่าให้รถจอดนะครับทุกคน รถจอดไม่ได้กระตังนะครับ เหลือ หกร้อยเจ็ดร้อยพันหนึ่งก็ยังดีครับ พอได้ค่ากับข้าวนะครับ คิดอะไรมากมายครับผม ก็ยังแซงไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าถ้าเราแซงขึ้นไปตู้เรามันจะโดนกระจกนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวยกไฟขอขอแซงก่อน ยกไฟก่อน ทีนึง โอเค ขอบคุณครับ พี่เขาหลบให้นะครับ ต้องส่งสัญญาณให้พี่เขารู้ก่อนนะครับ เดี๋ยว มันจะโดนกระจกพี่แกนะครับ เพราะกระจกอะมันยื่นออกจากตัวรถอยู่แล้วนะครับ รถใหญ่อะ ก็ยกไฟบอกไปทีหนึ่งครับเมื่อกี้ว่าขอแซงก่อน ก็ผมไปจับตู้ดูนะครับ ตอนขึ้นเฉลิมมา ของไม่เย็นแล้วนะ ตู้ไม่เย็นเลย สงสัยข้างในจะ อุณหภูมิมันจะ เพิ่มขึ้นแล้วมั้งผมว่า น่าจะอยู่ตัวแล้ว เพราะว่าตอนออกจากโรงงานมาใหม่ๆอ่ะผมไปจับตู้ดูอย่างเย็นนะ เพราะว่าคือที่โรงงานน่ะ เขาไม่ได้ให้คนขับไปยุ่งเลยนะครับ ก็คือผมถอยตูดเข้าไปโหลดปั๊บก็อยู่บนรถเลย นั่งอยู่หน้ารถพอเสร็จเขาก็มาเรียก แล้วก็ขยับรถออกปิดตู้ ถ่ายรูปล็อกซีลนะครับ แล้วก็เดินทางเลย แต่ว่าพี่เขาบอกว่าตอนออกจากโรงงานนะอุณหภูมิลบสี่นะครับ อยู่ในตู้ ก็ยังว่านะทุกคนมันไม่ใช่รถห้องเย็นนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ ว่าโดนแดดแล้วของมันจะ ไม่เย็นก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าถึงปลายทางมันก็ยังเย็นอยู่ครับ แต่ว่ามันจะเย็นไม่มาก มันคงไม่ละลายขนาดนั้นนะครับ เพราะเวลาวิ่งแค่ไม่เกินสองชั่วโมงนะครับ ถ้าอยากได้คุณภาพที่ดีกว่านี้ก็ต้องเรียกรถห้องเย็นครับผม จบสุดรักษาอุณหภูมิออกจากโรงงานมาเลย ถ้าตู้ทึบก็ พอได้ครับผมดีกว่ารถคอกอยู่หน่อยนึง พี่เขาบอกนะที่โรงงาน ว่าบางเจ้า เขาใช้รถคอกมาวิ่งนะครับ แล้วก็คลุมผ้าเอา ก็เดินทางบนถนนพระรามสองยาวๆครับผม เดี๋ยวเจอกันอีกทีมหาชัยนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปมันจะยาว ไปกันต่อครับผม ก็ตอนนี้ผมจะถึงปลายทางแล้วครับทุกคน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่เอกชัยห้า
ชัยมงคลคลองตันเหนือเจ็ดร้อย ก็บอกว่าให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเอกชัยห้า ใช่หรือเปล่า ปึ๊บ
อีก ห้าร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายหลังจากธนาคารไอซีบีซี ไทย จำกัด มหาชน ไปยังถนนหมายเลข สามสองสี่สอง
ใกล้จะถึงแล้วครับ เหลือหนึ่งกิโลเมตรสุดท้าย มหาชัยเที่ยวแรกของปี โอ้ผมไม่ค่อยได้มาทางนี้ทุกคน วิ่งอยู่แต่โซนดอนเมืองนะครับ แล้วก็ระยอง ชน
เลี้ยวซ้ายหลังจากธนาคารไอซีบีซีไทยจำกัดมหาชน
เที่ยวแรกของปีเลยก็ว่าได้
ไปยังถนนหมายเลข
มหาชัย
สามสองสี่สอง
แต่ก่อนมาวิ่งบ่อยอยู่ครับผม แต่ก่อนวิ่งงานแอปมาวิ่งบ่อยอยู่ ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้มา มันก็จะบือๆหลงๆหน่อย
อีก สามร้อย เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเจษฎางค์
เลี้ยวขวา เข้าสู่ถนน
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเจษฎางค์
เจษ เจษฎาง ชื่ออ่านยากมาก เดี๋ยวให้เขาไปก่อนครับ สองคัน ไป
อีก สองร้อย เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนวิเชียรโชฎก
โอ้มันเป็นพื้นที่ในเมืองครับผม
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนวิเชียรโชฎก แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่วิเชียรโชฎกซอยหนึ่ง
เฮ้ย เขาจะทำอะไรอ่ะ อ๋อ เขาจะถอย เขาเลยเฮ้ยเราก็ตกกระจาย นึกว่าจะถอยหลังเข้าจอด ตาม จี พี เอส บอกว่าเลี้ยวขวาครับผม ไปก่อนเลย ไป มอไซค์ครับ วัดป้อมวิเชียร โชติการาม บ้านเกาะบางไผ่
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่วิเชียรโชฎกซอยหนึ่ง
ใช่เหรอทุกคน
แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
นี่เหรอ ฝากแช่ตรงนี้อ่ะ นะทุกคน เดี๋ยวผมติดต่อลูกค้าแป๊บหนึ่งนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ถึงปลายทางเป็นที่เรียบร้อยครับผมมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็สำหรับใครรับชมคลิปนี้จนจบก็ขอขอบคุณมากครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ